ใจเย็นใจเย็น พี่ไม่ลืมมุกหรอก ถามว่าผมไปไหน น้องมันนั่ง
ค่ะเดี๋ยวสวัสดีพี่แมนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้พี่แมนจะมาร่วมกิจกรรมคลิกทดลองขับระยะไกลนะคะ
ครับผม
ค่ะเบื้องต้นเดี๋ยวพี่จะขอเอกสารเป็นใบขับขี่รถยนต์ค่ะ
ใบขับขี่รถยนต์เอ๊ะมอเตอร์ไซค์ใช้ได้ไหมอ่ะขับขี่เหมือน้กัน
ไม่ได ค่ะไม่ได้ต้องเป็นรถยนต์นะคะ แล้วก็เอกสารมีเท่านี้ค่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปเตรียมเอกสารแล้วก็เตรียมรถไปทดลองขับกันค่ะ
โอเคจ้า
สวัสดีค่ะพี่แมนขออนุญาตแนะนำตัวนะคะเซลฟี่นะคะที่ปรึกษาการขาย
อ่า ครับ
เอ็ม วัน พิษณุโลกค่ะเดี๋ยวฟี่ขออนุญาตขอพาพี่แมนไปที่รถ test เลยนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมทดลองขับนิสสันคลิกระยะไกลในวันนี้นะคะ เดี๋ยวฟี่นะคะจะขออนุญาตพาลูกค้าเริ่มต้นจากจุดสตาร์ทที่โชว์รูมของเรานะคะแล้วไปเปลี่ยนตำแหน่งผู้ขับขี่ที่ร้านกาแฟแลสวนนะคะ ก่อนออกเดินทางฟี่ขออนุญาตเอ่อให้เจ้าหน้าที่ของเราฉีดทำความสะอาดพ่นฆ่าเชื้อโควิดก่อนนะคะ
จ้า อ่ะตอนนี้เราก็อยู่ในรถนิสสันคลิก e-Power เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็จะอยู่กับเซลพีท
เซลตี้นะคะ
นัตตี้ ก็ตอนนี้กำลังสอนการใช้รถเบื้องต้นในการขับขี่บนท้องถนนของนิสสัน e-Power ตอนนี้เราก็กำลังไป
เดี๋ยวจุดต่อไปนะคะเราจะไปเปลี่ยนตำแหน่งผู้ขับขี่นะคะ ที่ร้านกาแฟแลสวนนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้ทดสอบสมรรถนะของรถนะคะ ว่าระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตร รวมไปกลับวันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะคะ
ว้าวสุดยอดจริงเลยวันนี้
เอ้า ทำไมต้องเติมน้ำมันน่ะคันนี้เป็นรถไฟฟ้าไม่ใช่เหรอ
เอ้า
รถพลังงานไฟฟ้าค่ะ เติมน้ำมันเพื่อให้เครื่องยนต์ปั่นกระแสไฟนะคะ
โอ้เดี๋ยว
โอ้ยพี่ใจเย็น
ตอนนี้ก็เดินทางมาได้เกือบถึงร้านกาแฟของ
แลสวน
แลสวน
เห็นพี่เห็นพี่เว้นวรรคนานเลยช่วยค่ะ
อ่ะ
เสียงแมนตอนแหลมมาก
อ่ะ ใช่เหรอ
เอาเสียงปกติได้ไหม
ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตำแหน่งคนขับที่จุดนี้นะคะ ก็เดี๋ยวขอพักทานข้าวด้วยแป๊บหนึ่งเนาะ
โอเค
เย้เราจะได้กินข้าวแล้ว
เอ๊ะร้านนี้เก่งร้านเนาะรอลิงซะด้วย
เหรอ
ร้านกาแฟแลสวน
โอเคผม
เลยละเลย
อะไรล่ะ ไม่ใช่
โอเค
เป็นไงบ้างคะพี่แม่สำหรับร้านกาแฟแลสวนร้านนี้
โอ้รสชาติอาหารอร่อยเลยใช้ได้ใช่
อาหารอร่อยได้นะคะ จุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่เราตั้งจากโชว์รูมมาแล้วก็จะมาพักสำหรับปรับเปลี่ยนให้พี่แมนได้ทดลองขับต่อในจุดต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อไปกันที่เจดีย์ยอดด้วนเมืองเขาสมอแคงเราจะไปทดสอบการขึ้นลงเขาแล้วก็อัตราการเร่งของรถกัน
ครับ งั้นเหรอ ชัน
ใช่ค่ะทั้งชันทั้งเลี้ยวเราจะได้รู้ว่ารถคันนี้เป็นอย่างไรบ้าง
โอ โอเค
ค่ะ
เลย นอกจากเกียร์นอกจากความ
จะเกียร์เรื่องของพวงมาลัย
smooth อ้าวความแรงความแรง
ความแรง ความแรง
อัตราเร่งอัตราเร่ง
อัตราเร่งรอบถือว่า ถือว่าให้มาเขาเรียกอะไรสมรรถนะในการแซงเนี่ย ถือว่าตอบโจทย์กับคนใช้ในเมืองเลย
อ่าค่ะ
นี้ดีกว่า จะแซงจะปาดจะ เข้าโค้ง แล้วก็เขาเรียกอะไรนะพวงมาลัยไม่ติดขาด้วย เป็นเท่าไหร่นะ เป็นพวงมาลัย
แบบ D-shape ค่ะ
D-shape Sport ใช่ไหม
ใช่
ที่มันไม่ติดขาเพราะเรายกสูงหรือเปล่า
ไม่ได้ยกนะ แล้วก็ความอะไรนะพวงมาลัยก็ตอบสนองอาการเท่าไหร่นะ การแซงซ้ายแซงขวา ไม่มีการเหวี่ยงหรือสะบัดอะไรเลย
ระบบเบรกเป็นไงบ้างระบบเบรก
รถเบรก ก็ได้ดั่งใจอยู่นะ อ่ะลองจึ๊กดูไหม ไม่ดีอะรถเยอะรถเยอะ
อย่าหาทำ
จะหาทำอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อนะครับ
ไปบนวัดเขาสมอแคงไปสูงสุดเลยก็คือเจดีย์ยอดดวงค่ะ
อืม มันเป็นยังไงนะเจดีย์ยอดดวงที่นี่รู้ไหมครับ
เฮ้ยหนูไม่ได้คนพิษโลก
ตายแล้ว ตายแล้วเป็นที่ เป็นเป็นเป็น
เจอเจอคำถามนี้แบบ
เป็นที่เก็บกระดูกของ ผู้ก่อตั้งอะไรอะไรนะอะไรสองแควสักอย่างเนี่ยแหละกันจำไม่ได้แล้ว
อ๋อ
ประวัติศาสตร์
แค่รู้ว่ามันชื่อยอดด้วงก็พอละ
ยอดด้วน
ยอดด้วนค่ะ
ยอดด้วนอ๋อ ยอดด้วนใกล้จะถึงแล้วนะแมนใช่ไหม
ยังเนี่ย
เขาเราขึ้นเขาสมอแคงบ้างหรือว่า เขาไหน
ขึ้นทางเขาสมอแคง
ก็นี่ไง มันจะมีเลยเลยไปอีกนิดนึง แมนขึ้นเคยขึ้นใช่ไหม
เคยขึ้นอยู่
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงกันแล้วนะคะกับเจดี ยอดด้วนของเรานะคะ ก็เป็นไงบ้างคะพี่แมน
โอ้สมรรถนะรถถือว่าโอ้โหตอบโจทย์มากสุดยอด ซึ่งขาขึ้นแทบจะไม่ได้ใช้โหมดฟังก์ชันอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็เขาเรียกว่าอะไรเกียร์ดีเกียร์เดียว สามารถขึ้นมาอะไรนะ ขึ้นมายอดได้เลย
ใช่
และก็ช่วงเทศกาลส่วนใหญ่ขึ้นเขารถติดแน่นอน อันนี้ออกตัวตรงกะอะไรนะคาเนินโดยที่รถไม่ไหล
ค่ะเนิน
แล้วก็อะไรนะ การออกตัวระหว่างอะไร
อ่าระบบช่วยเบรกระบบช่วยขณะออกตัว
ช่วย
อ่
อ่
อ่าตัว
าใช่
า
เนี้ยต่อช่วยในการขับขี่ได้ดีมาก
ใช่
ค่ะ
สุดยอด
ตอนนี้ก็
เกียร์เดียวก็เฟี้ยวได้
เกียร์เดียวถูกต้องเกียร์
อ่าได้ลองเกือบทุกระบบแล้วนะคะ เดี๋ยวขาลงเราจะไปลองอ่าระบบ One Pedal
อ่า
อีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
กิจกรรมวันนี้บนนี้มีอะไรบ้างไหมคะน้องพีท
กิจกรรมวันนี้นะคะพอเราถึงตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะแวะชมวิวกราบไหว้สักการะได้เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวจะพาไปดูวิวกันด้วยว่ามีวิวเนี่ยเป็นแบบไหนค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จุดชมวิวตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าคือสวยสวยอยู่เหมือนกันในไม่ไกลเมืองเนาะมาง่ายสะดวกนะคะ
คอนเซ็ปต์ดอยสุเทพสอง ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปสักการะกันเลย
ไป
แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูจุดชมวิวกันเลยค่ะไปกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
ป้าค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ยังไงเราไปก่อน อ้าวไปแล้วนะ
โอ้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 ใจเย็นพี่ไม่มีมือเกาะ
เอาเหรอ
เดี๋ยวไปเกาะคนข้างๆเขาอีกโอ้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 
โอ้โห
เบานะ
หนูหลับตาก่อน
ฮะ
โอ้
หนูไม่อยาก
โอ้ย
ฮะ
แม่ใจเย็นใจเย็น
เอ๊ะแต่ถามว่า
พี่มีมือมือเกาะ
โอเค ถ้าถามว่ามันแค่ปล่อยไหลเฉยๆนะ
เอ้ย น้องก็นั่ง
ค่ะก่อนจบกิจกรรมนิสสันคลิกทดลองขับระยะไกลนะคะ ก็ขอฝากโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ได้ยัง